โอ้ยดูดิ เลือดไม่ลดเลยนะไอ้ควาย เออลำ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 โอ้โห เลือดไม่ลดเลย เออผมตายดีกว่า ผมยอมตาย เออเฮ้ยลดแล้ว เออแต่ผมตายก่อนนะ โอ้เหมือนไปเกาหน้าเกาขาให้มันอะ โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Soul Land Block นะครับ หรือว่า Doulao Dalu ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน แต่ว่าตอนนี้ผมยังเข้าเกมไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็มาแล้วนะครับทุกคนหน้าต่างอะไรก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วกด play เลยนะครับผมคนหลังจากที่ผมออก map แล้วก็เข้าใหม่มานะครับ ผมก็ได้กดรับดาบแล้วก็มันจะมีพวกเลเวล1เลเวล2ดู เราไม่รู้จะได้ดาบอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้ draw เหรอ หรือว่าต้องเดินไปตรงนู้นก่อน draw ใช่ปะ เราได้ เลเวล1อ่ะ <laughs> เฮ้ยโคตรเท่เลยทุกคนดูดิ โอ้โห อ๋อ นี่ดาบเลเวล1โอเคไปเลยครับ มันบอกให้เดินตามทางนั้นไปนะ เฮ้ย โอ้กดฟัน มันฟันให้เลยเนี่ย นี่ขอขี่ดาบ โอ้โห โคตรเท่ทุกคนดูดิ โคตรเท่ ไปไปโอ้โห โคตรเร็วด้วย ปึ๊บ โอ้โห เป็น map ที่แบบ เท่ดีนะ เหมือนคนนั้นอะอะไรนะ ลืมชื่อไปแล้วที่ขี่ดาบ ลงเลยครับ โอ้ยแหลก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  ขอปรับภาพแป๊บ ปึ๊บ โอเคมา มันบอกให้มาตรงนี้เหรอครับ อ๋อ ให้มาตีหุ่นเหรอ จะโบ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  เลเวล1อะ เออแหลกมากนะครับทุกคน ปึ๊บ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 ตีแล้วได้อะไรปะ ring absorb ring absorb ฟันฟันฟันได้อะไร ฟันแล้วได้เวลเหรอ ปึ๊บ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 โอ้แหลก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  โอ้ คือถ้าใครอยาก donate สักนิดก็มีค่าซื้อคอมแบบมาอัดคลิปให้เพื่อนได้ดูลื่นๆเลยนะ คลิปน่าจะมีคุณภาพมากกว่านี้ แต่ตอนนี้ในมือถือนะทำได้แค่นี้ก็ทำนะครับผม สามารถ donate ได้ที่description นะครับผม ลิงก์ donate ก็มีอยู่ เฮ้ย แล้วทำยังไงต่อครับทุกคน stage 6แล้ว ทำยังไงต่อ อัปเกรดได้ไหม อัปเกรดเลเวล2ไม่ได้อะ equip ใช้แล้วเนี่ย ตอนนี้ใช้อยู่ นอกจากทำอันนี้แล้วมีอะไรอีกไหม ฮัลโหล โอ้ นี่ไงได้เงินอ่ะ พอตีแล้วได้เงินอ่ะ absorb อ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ อุ้ย อ๋อ พอฆ่าแล้วจะได้วงแหวนวิญญาณทุกคน ดูดิ โอ้ย ฆ่าไปเรื่อย ฆ่าไปเรื่อย ปึ๊บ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  เอามันเกิดก่อน นี่ครับ วงแหวนวิญญาณนะครับผม นี่น่าจะเป็นหลักร้อยปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะอันนั้นเป็นด่านที่2เหรอ โค้ด โอ้โค้ด10 1 1K 1,000เราต้องฆ่าไปเรื่อยๆหรือเปล่าฮะ แปะแปะแปะ นี่มี skill มาด้วยนี่ดาบปักลงพื้นนี่ โคตรเท่ทุกคนดูดิ โอเคเดี๋ยวดูดิ Hammer Spear ปึ๊บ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 ไหนเราเข้าได้หรือเปล่าครับผม <laughs> วงแหวนวิญญาณ100ไม่ได้ Rock of Coin อ๋อมันใช้เงินซื้อเหรอถ้าจะไปด่านต่อไป โอเคครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ขอฟาร์มดาบปักลงพื้นโบโอ้โหโคตรเท่ทุกคนดูดิ โคตรเท่ฮะ หลังจากนี้ก็ขอฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวทุกคนกลับมาแล้วครับผมตอนนี้ก็ครบ 1,000 แล้วนะครับเดี๋ยวลอง เข้าไปดูซิว่าข้างในมันจะมีอะไรนะครับผม โอเคไหนดูซิมีอะไรบ้าง ฟ็อก โอ้โหเลือดเท่าไหร่นะอ๋อ800นึกว่า 8,000 ดูซิได้เท่าไหร่ เงียวเงียวเงียวบินเหมือนยุงเลยฮะ เอาไอ้พลาด ดาบบินเหมือนยุงเลยครับผม อ่ะได้โอ้ประมาณเท่าไหร่300ป่ะทุกคน ไหนโอเคมีอะไรให้ทำบ้างครับอันนี้น่าจะเป็นบอสอ่ะ เดี๋ยวเราอยากไปอัปเกรดดาบมากเลยนะครับ ถ้าจะไปด่านต่อไปก็ประมาณ 2,000 นะ ขอไปอัปเกรดดาบก่อนแล้วกันนะครับผม ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเอาดาบที่ดีกว่านี้นะครับ จะได้มีประสิทธิภาพในการฟาร์มมากขึ้น นี่คืออะไร Arena PVP ไม่อยากครับ ไม่อยากต่อสู้กับใครนะครับ โอ้อันนี้เป็นค้อนเฮ้าเทียนนะครับอันนั้นคืออะไรอะ ฮะ จืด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 เอ๊ะมันคืออะไรอ๋ออัปเดต soon โอเค อันนี้ระดับ Epic นะครับผม Quality จะปลดล็อกที่เลเวล69นะครับผมเลเวลเท่าไหร่เลเวล6เหรอ ผมอยากได้ดาบ 1% ไม่ได้ฮะ ได้ดาบ1อุ๊ยเลเวล5ทุกคน เลเวล5อุ้ย เลเวล2อุ้ยเราได้ดาบดีนะครับทุกคนได้เลเวล5เลย โอเคอันนี้นะเลเวล5อุ้ยโชคดีมากฮะ อัปเกรดยังไงเหรอ ต้องมีดาบเลเวล6เหรอ นี่ฮะดาบเลเวล5เด เอ๊ะทางนั้นคือทางอะไรไปไม่ได้ฮะ น่าจะเป็นด่านน่าจะสู้กับบอสนะครับ โอเคไปด่านตรงนี้เลยนะครับ มาฟาร์มกับจิ้งจอกนะครับ จะอยู่ตรงนู้นตรงนี้มีบอส ฆ่าบอสหน่อยไป ฆ่าบอสหน่อย มาดูบอสกันครับผม เฮ้ย เลือด 10,000 เลยอะถามจริง โบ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 เลือดลดเท่าไหร่โอ้พลาดหมดเลย โอ้ตีไม่เข้าเลยทุกคน ดูดิ เอ้ย ออกยังไงวะ เฮ้ย ผมตีไม่เข้าเลยอ่ะทำไมอ่ะ มันกดออกไงวะ โอ้ยดูดิ เลือดไม่ลดเลยนะไอ้ควาย เออลำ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 โอ้โห เลือดไม่ลดเลย เออ ผมตายดีกว่า ผมยอมตาย เออเฮ้ยลดแล้ว เออ แต่ผมตายก่อนนะ โอ้เหมือนไปเกาหน้า เกาขาให้มันอะ เลือดไม่โดนเลยเรียบร้อย โอ้โห ดูดิโคตรโหดเลย โอเคเดี๋ยวไปฟาร์มต่อดีกว่าครับ สวัสดีครับอุนเทอร์ ไปฟาร์มต่อแล้วนะครับอุนเทอร์นะครับ นู่นนะที่ฟาร์มอยู่ตรงนู้นโห ไม่น่ารีบลงเลยโอเคกลับมาแล้วครับผมตอนนี้ผมก็ได้เวล30แล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็ตังครบ 2,000 แล้วนะครับผม เดี๋ยวขอไปนี้เลยนะครับผมปลดล็อกด่านต่อไปครับ ดูซิมันเป็นอะไรครับผม werewolf เหรอ werewolf อ๋อนะครับลองดิ นี่ครับผมเพิ่งได้ skill มาใหม่ นี่ไง ทำได้แค่นี้แหละฮะ <laughs> เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บมี skill เยอะก็เอาค้างค้างค้าง ตึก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 โหเลือดเยอะมากเลยนะครับทุกคน ซีลองฆ่าสักตัว ได้เงินประมาณเท่าไหร่ ดูดิ skill อย่างเท่ฮะ ได้ประมาณ90อ่ะ90ประมาณครับผมประมาณ80-90นะ โอเคครับแบบนี้ผมก็ มารีวิวให้เพียงคร่าวๆแค่นี้นะครับผม ถ้าใครอยากมาฟาร์มมันๆก็ ฝากแบบนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณคนดูทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ ก็ถ้ามีกำลังทรัพย์นิดนึงก็ฝากโดเนทสักนิดนึงก็ได้นะครับผม วันนี้ก็ พอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่คอย support มาตลอดครับบ๊ายบายครับ ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ก็ หรืออยากให้เล่นแบบไหนก็บอกนะครับผมบ๊ายบายครับ